สวัสดีครับผมจะล้างแผลนาโนนะครับ นี่คือน้ำใส่เกลือ หรือเรียกว่าน้ำเกลือ น้ำทะเลก็ได้ครับ ใช้แทนกันได้ แล้วก็ แอลกอฮอล์เช็ดบริเวณรอบๆแผลไม่ได้เช็ดแผลนะครับ สำลีใส่แอลกอฮอล์
ไวโอเซียนอย่าม่วง
ยาม่วงที่ฉีดดาบไอ้บัวครับ แล้วก็ตัวนี้ตบท้ายด้วยเนกาซันนะครับ ในการ กันหนอนแมลงวันอ่ะคุณถืออันนี้มา คุณจะถืออันนี้ ไปมาดูครับ บัวลูก ล้างจิ้วๆลูก อันดับแรกเลยครับ เราต้อง ล้างน้ำเกลือนะหัวเชิญเข้าข้าง จับหูเอ้าเฮ้ยเสียงนะ จับเสือกเออ เอ้า มันกินเลย
บ่แม่นของกินไหนนั่น
จะกินน้ำเกลือทำไมอ่ะ ก็ไว้
บ่แม่นของกินไหน
เดี๋ยวหมอมาพรุ่งนี้นะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับมันจะแสบไหมน้ำเกลือ
บ่แสบ
ไม่แสบป่ะ
อยู่ซื้ออยู่ซื้อ อยู่ซื้อคนเก่ง
เป็นการล้างเบื้องต้นไอ้บัว
อยู่ซื้อคนเก่งอยู่ซื้ออยู่ซื้อ
ถ้าโดนตามันจะ แสบตาป่ะ
บ่เป็นบ่แสบ
ว่าทำไมจับช้างอย่างนั้นล่ะเพื่อน
รู้บ่เคยจับเลยนี่
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ซื้อแม่
เฮ้ยเอ้ยยูเซีย
อย่าดื้ออย่าดื้ออยู่ซื้อ
เอ้า
นิ่ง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 
ระวังขาด้วยมันกอดขาดึงเลย
นิ่งนิ่ง ถอย
มาดูแผลใกล้ครับดูแผลใกล้ ที่จริงเราจะควรมีอะไรไม่ให้เขากินไหม แล้วก็
เอาน้องอยู่ซื้อ เบนทั้งพุ่น
แอลกอฮอล์ ล้างบริเวณ รอบๆแผล ถ้าไปโดนแผลนี่คงจะแบบ แสบมาก บอกโอ้ยบอกไม่เอา
อยู่ซื้ออยู่ซื้อ
บอกไม่เอาแล้วมันแสบเหลือเกิน ถ้าแอลกอฮอล์โดนแผลมันจะแสบเลย เราก็ฆ่าเชื้อหน่อย บริเวณรอบๆนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ไม่ได้เก่งหรือว่าอะไรนะฮะ
อยู่ซื้อถอยถอย
นี่ มาเอาอีกสำลีอีกอันนึงก่อน
เดี๋ยวน้ำพุ่น เดี๋ยวน้ำพุ่นน้ำพุ่น
อุ้ย อุ้ย
เป็นยังไงเนี่ย
ฮะ
เป็นยังไงเนี่ย
เสบโอ้เสบ
เดี๋ยวถอยแห้งหลาย
ไล่ให้นะ ไม่กล้าบีบครับเพื่อหมอผ่าหมออะไร อ่ะ
เป็นยัง
ยัง
โอ้ เบิ่งควรสั่งจำเป็นเลยนี่ แหมอยู่ซื้อไหม เอ๊ะ
อย่าม่วงอย่าม่วง เฮ้ย ไปจับขาดิ
เปลี่ยนทางผลเปลี่ยนทางผล
เราก็จะเอา
อยู่ซื้อ
อันนี้
สีเซ็ตเหรอสีเซ็ตเหรอ เดี๋ยวหาของแสบมาให้กินแป๊บนึง
ต้องใช้สำลีหรือเปล่า
อยู่ซื้ออยู่ซื้อคนเจ็บอยู่ซื้ออยู่ซื้อ
ตัวยานี่กันหนอนดีมากเลย เนกาซัน ขึ้นแล้วก่อนเลย
อยู่ซื้ออยู่ซื้อนิ่ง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 
เฮ้ยเอมมี่ทำพันเฮ้ย
เป็นผมอ่ะ
เดี๋ยวขอ stop ไปก่อนนะครับ stop ไปก่อน โนหันมานี่หน่อย ว้าย ไปดูช้างผสมพันธุ์แป๊บเดียวเนี่ย ให้โนกินหน่อยเร็ว ให้โนกินหน่อยเร็ว
ดินทาขึ้นเลย
ดินทาคืนละ แต่ว่าคงจะไม่มีแมงแมลงมารบกวนแล้วล่ะ แต่ก็น่าจะเจ็บอยู่อะ แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้มากนะครับต้องให้หมอเขา มาดูแลอาการ ตามอาการ ช้างเป็นฝีครับเป็นฝีที่ขาก็ไปประมาณบริเวณตรงนี้เหมือนพี่ฟุกแหละ แต่อันนี้เป็นฝี เหมือนม้าเหล็กนะครับก็ปล่อยให้ นี่ เอาทิ้งลงเลยทิ้งลงเลย เป็นรูแหละ รูฝีอ่ะ ขอยาม่วงนะครับ เฮ้ย เฮ้ย นักเลงนะฮะ เฮ้ย หันหน้ามานี่หน่อย หันหน้ามานี่เร็ว เร็ว เอากลายเป็นกลัวเราไปซะงั้น นี่ครับ ทำให้กลัว เขาก็จะกลัว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว แล้วก็รักษาเบื้องต้นไปก่อน เดี๋ยว หมอมาพรุ่งนี้นะครับให้หมอวินิจฉัยดู คงต้องจับล็อกคอล็อกอะไรกันเลยแหละ เพื่อการรักษา เดี๋ยวเขียนคิ้วให้ไหม สวยๆแล้วปะ เอาไหม เฮ้ย อะไรชื่นอย่าได้คิวลูก โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ ถือว่ารักษาเบื้องต้นไปแล้วนะครับไม่ให้แมลงวันหรือว่าหนอนอะไรมา เจาะชอนชัย นะ สวัสดีครับ